สำหรับใครที่ใช้ Google Sheets นะครับ แล้วจะดึงข้อมูลมาแสดง จากนั้นเราต้องการเรียงใหม่นะครับ เรียงตามเงื่อนไขที่เราวางไว้นะครับ ตามคอลัมน์นั้นๆ เราสามารถระบุได้ว่าเราจะเรียงคอลัมน์ไหน ของวันนี้นะครับผมจะใช้สูตร Query นะครับจะใช้สูตร Query ตัวนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกเราจะดึงข้อมูลมาทั้งหมดทั้งตารางตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้มันเรียงใหม่ โดยเรียงคอลัมน์ M ตรงนี้นะครับ โดยใช้สูตร Query นะครับ ก็พิมพ์เท่ากับลงไปนะครับ แล้วพิมพ์ Query Q U E R Y นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ ข้อมูลตรงนี้คือข้อมูลที่เราต้องการดึงก็คือทั้งตารางตรงนี้นะครับ เราก็ เลือกทั้งหมดที่อยู่ในตารางตรงนี้ เสร็จแล้ว Query ถ้าเราใส่ข้อมูลแค่นี้แสดงว่าเราดึงมาหมดเลยทั้งตาราง ตอนนี้เรายังไม่เรียงนะครับ ลอง Enter ดูครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลทั้งตารางถูกดึงมาเรียบร้อย แต่ว่า เรายังทำไม่เสร็จนะครับ เราต้องการเรียงเหมือนกับที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ต้องการเรียงคอลัมน์สุดท้ายคอลัมน์ M ที่เป็นลำดับที่ตรงนี้นะครับ จากนั้น ผมก็จะเพิ่มในสูตรนะครับ เมื่อกี้เราใส่แล้ว query เลือกตรงนี้นะครับ จากนั้นให้ใส่คอมมานะครับ เพราะว่าการค้นหาตรงนี้ เราก็ต้องใส่ข้อมูลใส่คอมมาลงไป เครื่องหมายคำพูดครับการค้นหาตรงนี้อาจจะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตใส่ต่อเลยครับ ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวไม่มีผมจะใส่ศูนย์ก็คือเราไม่มีเราไม่ได้เลือกส่วนหัวมานะครับ โอเคนะครับ ใน เครื่องหมายคำพูดตรงนี้ ผมจะสั่งให้ จะสั่งให้เรียงนะครับ ก็ในสูตร query ก็คือใช้ order นะครับ order เว้นวรรคครับ by <coughs> order by แล้วก็เว้นวรรคอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กำหนดชื่อคอลัมน์ครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่คอลัมน์ M อ่าคอลัมน์ M นะครับ เว้นวรรคนะครับ จะเรียงตามจากน้อยไปหามากหรือว่ามากไปหาน้อย ถ้าน้อยไปหามากก็ A S C นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ลอง enter ดูครับ ปึ้ง จะเห็นได้ว่าข้อมูลจะถูกเรียงและ จะเรียงจากลำดับที่หนึ่งไปจนถึงลำดับที่สิบแปดนะครับ อ่า จะเรียงตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราไม่อยากได้แบบน้อยไปหามาก แต่ว่าเราต้องการจากมากไปหาน้อยทำได้ไหม ก็ทำได้เหมือนกัน ลองเข้ามาเปลี่ยนในสูตรนะครับดับเบิลคลิกเข้ามา ผมต้องการ order by column M นะครับ ถ้าต้องการคอลัมน์อื่นอื่นก็พิมพ์ชื่อคอลัมน์ลงไปตรงนี้นะครับ ต้องการจากมากไปหาน้อย เปลี่ยนจาก A S C เป็น D E S C อ่า ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็กด enter จะเห็นได้ว่าตอนนี้ถูกเรียงจากมากไปหาน้อยเรียบร้อยนะครับ สูตรง่ายๆ โดยใช้สูตร Query นะครับ สูตร Query อีกอย่างหนึ่งครับ เราสามารถที่จะเลือกเฉพาะอ่าเลือกเฉพาะบางคอลัมน์ได้เลยนะครับ โดยที่เรากำหนดก่อนหน้านี้อ่าก่อนที่จะใส่ order นะครับ ก็ใส่คำว่า select S E L E C T เป็นว่าเราจะเลือกแสดงเฉพาะคอลัมน์ไหนบ้าง เราดูในต้นฉบับนะครับ คอลัมน์ไหนบ้างที่เราต้องการแสดง สมมติว่าผมต้องการเอาเลขที่มา คอลัมน์ A พิมพ์ A ใหญ่ แล้วก็คอมมาครับ คอลัมน์ไหนอีก คอลัมน์ B ระบุหมดเลย คอลัมน์ที่เราต้องการ คอลัมน์ C แล้วก็ผมเอาคอลัมน์ M แค่นี้ครับ แล้วก็เว้นวรรค โอเคครับ ผมเอา A B C แล้วก็ M แล้วก็ให้เรียงคอลัมน์ M จากน้อยไปหามาก A S C นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ ผมก็จะได้จากคอลัมน์ A B C แล้วก็ M มา แต่ว่าตอนนี้หัวหัวตารางผมยังไม่ได้เปลี่ยน เนื่องจากว่าผมดึงแค่ข้อมูลมานะครับ อ่าเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เรียงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้อมูลก็ถูกดึงมาเฉพาะคอลัมน์ที่เรากำหนดเท่านั้น ก็สามารถกำหนดได้หลังจาก select แต่ถ้าเราต้องการเอาหมดเราก็ไม่ต้องไม่ต้องระบุตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าต้องการทั้งหมดเราจะระบุแต่ว่าใส่ select แล้วก็ดอกจันแบบนี้ก็ได้ select all หมายความว่าดอกจันก็คือ all ทั้งหมดนะครับ กด enter มันก็จะมาเหมือนกันนะครับอ่าเราระบุก็มาทั้งหมด เราไม่ระบุก็มาทั้งหมดไม่งั้นไม่ระบุดีกว่า ว่าไหมอ่าเราไม่ระบุดีกว่า มันก็มาทั้งหมดเหมือนกันนะครับ